เมืองหลวงที่เงียบสงบในรุ่งอรุณแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านตึกสูงถนนโล่งผู้คนรีบไปทำงาน รถเมล์ รถยนต์ เคลื่อนผ่าน ในโลกที่เราคิดว่าเราเข้าใจธรรมชาติ เราคิดว่าเราควบคุมมันได้ทุกอย่างอยู่ในกรอบที่เรากำหนดไว้ แต่เมื่อฝนเริ่มตก ไม่ใช่แค่สายฝนธรรมดามันคือคำเตือน ที่เราไม่ได้ฟัง จุดเริ่มต้นของวิกฤต ภาพ ฟ้าครึ้มครั่นเมฆหนาทึบเสียงลมเริ่มแรงฝนเริ่มตกปรอยๆ ตัวละครหลัก จีอุน นักวิจัยด้านสิ่งแวดล้อมมีสายตาเฉียบคมใส่เสื้อคลุมกันฝน จีอุนยืนอยู่บนดาดฟ้าของห้องทดลองมองท้องฟ้าที่ไม่ธรรมดา เสียงร้องเตือนจากเครื่องวัดอากาศ ความดันอากาศลดลงอย่างรวดเร็ว จีอุนขมวดคิ้วโทรหาเพื่อนร่วมงาน น้ำในแม่น้ำ ระดับน้ำขึ้นเร็วกว่าที่คาดสิ่งนี้ มันไม่ใช่ฤดูฝนตามปกติแล้ว เสียงหยดฝนดังบนหลังคาเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ชื่อมีนาวิ่งเข้ามาหาแม่ แม่พูดปลอบเบาๆ เดี๋ยวฝนหยุดเองลูก ฝนตกหนักขึ้น ความหวาดกลัวเริ่มก่อตัว ภาพ ถนนท่วมรถจมน้ำห้างสรรพสินค้าบางส่วนถูกน้ำปิดกั้นไฟฟ้าดับสัญญาณโทรศัพท์หลุดลอย เสียงผู้คนโทรขอความช่วยเหลือเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือหนูน้อยร้องไห้ มีข่าวสดวิทยุ ระดับน้ำในเขื่อนหลักถึงจุดวิกฤตแล้ว จีอุนกับทีมไปตรวจสอบเขื่อนทรุดโทรมเขื่อนแตกบางส่วนน้ำทะลักลงมาอย่างรุนแรง เราต้องอพยพ ทันทีผู้คนในพื้นที่ต่ำให้รีบหนีไปที่สูง การอพยพและความพยายามรอดชีวิต ภาพ แม่กับมีนาวิ่งผ่านซอยน้ำสูงเลยข้อเท้า เพื่อนบ้านชายแก่พยายามลากเรือมาลากเด็กผู้หญิงคนแก่ขึ้นเรือกลางถนนที่กลายเป็นลำคลอง เสียงเพลงพื้นหลัง ดนตรีเปียโนเรียบๆแต่มีความหวังแฝงอยู่ จีอุนคุมการอพยพมีนักข่าวตามมาถ่ายภาพน้ำในบ้านท่วมถึงเพดาน นักข่าว คุณคิดว่าเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม จีอุน เสียงเหนื่อยแต่มั่นใจเศร้า เราต้องสร้างใหม่ แต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือชีวิต